รถบรรทุกก็ต้องมีสติกเกอร์ลอตเตอรี่ก็มีสติกเกอร์
เออ เออ นั่นสิ
นี่ลามไปถึงรถนักเรียนกันแล้วค่ะมีคนมาร้องกับสื่อนะคะแล้วท่าน
<chuckles> อืมครับ
ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร
เออ
บอกต่อแฉต่อกันไปเลยค่ะว่าที่ชัยภูมิเขาต้องจ่ายส่วยรถตู้เป็นแป๊ะเจี๊ยะมีทั้งรายเทอมแล้วก็รายเดือนค่ะเนี่ยขนาดรถนักเรียนยังมีอะค่ะทำไมต้องจ่ายแล้วใครเป็นคนเรียกรับแฉกันต่อกันมาเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเขาขอเปิดเผยเลยว่ารถตู้ที่จังหวัดชัยภูมิมีทั้งหมด
เออครับ อื ม เออครับ อืม อืมครับ
1,000 คันเอาใช้รับรถนักเรียนค่ะพวกนี้โดนเก็บส่วยเกือบหมดเลยคนที่รับส่วยอันนี้แปลกนะคะไม่ใช่ตำรวจทางหลวงไม่ใช่กรมการขนส่งทางบกด้วยนะคะเขาใช้ชื่อว่านายทุนใหญ่เจ้าของสัมปทานรถโดยสารแน่
เป็นใครอะครับ โอ
มีตำแหน่งนี้ด้วยค่ะนายทุนเนี่ยเขาบอกว่าใครจะขับรถตู้รับนักเรียนหรือว่ารถโรงเรียนเนี่ยจ่ายมาหน่อยจะต้องเอาไปดูแลนายเดือนละ
้ อืมครับ
5,000 อันนี้น้ำร้อนน้ำชานายค่ะเดือนละ 5,000 คือเดือนแรกของการเปิดเทอมหลังจากนั้นจ่ายอีก500ก็ได้เป็นรายเดือนค่ะที่ต้องจ่ายก็เพราะว่านายเขาต้องกินต้องใช้และสัมปทานรถตู้ก็รู้อยู่ค่ะว่า
อ้าว เออครับ อืม อืมครับ
รถตู้รับนักเรียนถึงแม้ว่ากรมการขนส่งทางบกจะมีการตรวจอุปกรณ์ที่เป็นความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเช่นอาจจะมีค้อนมีถังดับเพลิงมีอะไรเรียบร้อยเนี่ยหนึ่งเขาไม่ให้ขับหรือว่าเร็วเกินแล้วก็ไม่ให้รับนักเรียนเกิน13คนอันนี้เป็นหลักปฏิบัติค่ะแต่คนขับรถตู้เขาบอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มหรอกถ้ายอมจ่ายส่วยมีสติกเกอร์หรือว่าจ่ายให้คนดูแลนะ
อืมครับ อ๋อ
รับได้ตั้ง20คนเนี่ย
อืมครับ
แล้วไม่ต้องไปขออนุญาตเป็นรถโรงเรียนด้วยรถตู้ธรรมดาเนี่ยก็ขับได้เลย
เออ
มันง่ายแล้วมันสบายมันจะได้คุ้มทุนแต่ก็หนักใจตรงที่ต้องจ่ายเปิดเทอม
เออครับ
5,000 รายเดือนอีก
อืม
500 เพราะว่าทั้งหมดนี้มันก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่ะไหนๆก็จะโดนจับแล้วหรือว่าจะโดนตรวจระเบียบเนี่ยก็ยอมจ่ายแพงอีกนิดนึงแล้วไปรับนักเรียนเพิ่มอันนี้ดีกว่าแต่ผลร้ายจะไปตกอยู่ที่ผู้ปกครองค่ะเราก็เห็นกันบ่อยว่าลืมบ้างล่ะเกิดอุบัติเหตุบ้างล่ะเพราะว่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันก็ไม่ครบ
เออครับ อา อืมครับ เออ อื
20 คนอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะมาร้องเรียนให้เห็นว่ามันมีขบวนการแบบนี้กินกันเป็นพันๆคันเลยค่ะแล้วก็
มครับ เออ เออ ครับ
ถ้าไม่ยอมจ่ายนะคะทางคนที่เรียกตัวเองว่านายทุนใหญ่เนี่ยจะมาที่โรงเรียนค่ะมาตรวจดูว่าโรงเรียนไหนมีรถตู้รับนักเรียนแล้วทำไมไม่จ่ายมีกี่คันมีใครขับบ้างถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวก็โดนจนได้ค่ะเป็นมาเฟียแบบนี้เลยเขาดูกันขนาดนี้
เออ อืม เออ เออครับ
1,000 คันก็ต้องจ่ายเกือบทั้งหมดอยากให้นักการเมืองหรือว่าใครที่จะมีอำนาจบาตรใหญ่ในอนาคตอันใกล้เนี้ยมาช่วยหน่อยเพราะทั้งหมดก็คือภาระของผู้ปกครองคนขับรถตู้ก็บอกว่าถ้าไม่จ่ายนะ
อืม เออ อืม อืมครับ
สบายๆกว่านี้นะ
เออ
ค่ารถนักเรียนลดได้ผู้ปกครองก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรับส่งลูกหลานเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อ๋อครับ เออ อืม อ้าว ช่วยกันดูนะครับ แหม ตำรวจถูกกล่าวหาว่ารับส่วยรวมทั้งเจ้าที่ที่อื่นด้วย
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง